I see purple flower.
สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับสาวนาบ่าปวงเนาะค่ะเนาะมาพบมาพ้อกับสาวนามื้อนี้พ่อพี่น้องสิพาเข้าป่าหาเห็ดว่าซั่นมันสิได้หรือบ่ได้แต่ว่าอันเห็ดที่พ้อนั่นก็บ่รู้ว่าสิกินได้หรือบ่ได้เด้อพ่อพี่น้องเอาตามมาเลยค่ะ ตามมาตามมา ว่าเฮาสิพ้อเห็ดบ่มื้อนี้อันแต่ว่าป่ามาหาก็บ่ไกลจากเฮือนดอกค่ะ ติดกับเฮือนนี่แหละค่ะ มันเป็นสวนสาธารณะมันก็เป็นป่านำหั่นนะพ่อพี่น้องเอามาเลยค่ะ ตามมาตามมาพ่อพี่น้อง นี่แหละค่ะป่าก็จะประมาณนี้แหละค่ะพ่อพี่น้องเพราะว่าหม่องถนนตรงนี้ก็เป็นหม่องให้คนย่างอะนะหม่องให้คนย่างเฮาก็มาย่างเลาะป่าออกออกกำลังกายไปนำเนาะค่ะเนาะตาก็ซอกแซกไปหาเห็ดไปนำค่ะ ดอกไม้ก็งามงามเบิ่งเบิ่งเบิ่งดอกไม้น้อยๆปาดวายวายว่าซั่นวายวายว่าซั่นมีผู้ผู้ท้วงวายวายพ่อแม่พี่น้องวายอีหยังมาเบิ่งละแม่วายลูกชายเด้ค่ะ ลูกชายเห็นพ่อพี่น้องมีหยังอันนี้เหลืองอุ้ยหุยอยู่ค่ะเห็ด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 วายเฮาคือบ่ได้เอาถุงมาล่ะหำหึเฮาคือบ่ได้เอาถุงมาใส่ล่ะ
แน่
ฮะ
นี่
อันก็ว่า
นี
มานี่ก็บ่ได้ว่าอัน
่
อันสิตั้งใจมาเก็บเห็ดเพราะกระเดียกระดอเด้พ่อพี่น้องจังว่าอันก็เลยว่าย่างมาก็เลยว่าอันโอ้ทำท่าคลิปมาเก็บเห็ดก่อนนะว่าซั่นมันสิพ้ออยู่โอ้ยพ้ออีหลีพ่อแม่พี่น้องเห็ดอีหยังอันนี้ล่ะเห็ดอีหยังอันนี้พ่อพี่น้องมาเป็นตาสะอื่นสะออนแท้อันเนี้ยแม่เจ้าอำเภอเห็ดจังหวัดเห็ดมันเห็ดอีหยังอันนี้ล่ะใส่เบิ่งกันน่ะใส่หำไปเอาถุงมาใส่ไป
ถุงมือ
ถุงนั่นพลาสติกแบกนั่นไปเร็วๆเอามาใส่ไปเร็วๆถุง <laughs> ถุงก็สิเก็บเอาน้ำเลาะนี่แหละค่ะพ่อพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ว่าพากันสิมาเก็บเห็ดเนาะหันมาพ้อแหมแหม่พ่อน้องมันสิกินได้อยู่บ่ล่ะหรือจังใดอันนี้เบิ่งดูพ่อพี่น้องล่ะคือมันเป็นตาสะออนแท้พุ่นน่ะบ่ได้ว่าอันเตรียมใส่ถุงหมอกถุงมือสิมาเก็บเห็ดเก็บอีหยังเด้อค่ะพ่อน้องแต่พอแต่ว่าสาวนาเดาเด้อค่ะว่ามันสาวนาขอเดาว่ามันต้องเป็นเห็ดที่กินได้พ่อพี่น้องเบิ่งแหม่แมงมันยังกล้ากินเนาะแสดงว่ามันต้องเป็นเห็ดที่กินได้แม่นบ่พี่น้องหรือว่าจังใดฮะเอามาต้มใส่ข้าวสารเบิ่งเนาะค่ะเนาะโอ้ยคือมาตื่นเต้นหลายแท้ค่ะพี่น้องแต่พัดมาอยู่ออสเตรเลียคือว่าบ่เคยมาพ้อเห็ดป่านี่เพราะว่าอันคลิปก่อนที่เคยเอาลงแต่โดนเติมน่ะเป็นเห็ดเผิ่งค่ะ ไหนไหนไหนเอามาเก็บเก็บเอาหนูหนูไม่เอาไม้ใส่นะลูก
No, this is the bag.
นั่นแล้วผุดคือจะเอาอันใหม่ใส่ล่ะลูกโอ้ยอย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบน้อยถอยหลังถอยหลังลูกถอยหลังเก็บเด้พี่จะเก็บเด้เอาแ ม่ก็เว้าเทิงไทยเทิงลาวเทิงอังกฤษเทิงอีหยังปาดพ่อพี่น้องเด้อก่อนสิเก็บเด้อพ่อพี่น้องเปิดให้เบิ่งซะก่อนดอกพ่อพี่น้องเห็ดเห็ดเห็ดพ่อพี่น้องเบิ่งดูนี่ค่ะอืม
Wait, wait, we're gonna.
พ่อพี่น้อง คันมานำกันอันกับเอื้อยก็สิว่าอัน ก็สิได้เก็บก็สิได้ ตื่นเต้น
We're gonna pick mushroom, aren't we?
เดี๋ยวครับอืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเราจะเก็บ
We're gonna pick big one too.
ครับมีเก็บเอาหมดนี่แหละค่ะเห็ดอีหยังล่ะพ่อพี่น้องไม่เหยียบนะคะไม่เหยียบนะคะ ไม่เหยียบ เดี๋ยวเปิดสู่พ่อพี่น้องเบิ่งก่อน
And then, then,
โอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย
why? Why?
อุ้ย
เป็นอะไร
สมะโอ้ยเป็นอะไรก็เป็นเก็บเห็ดตัวลูก เป็นเก็บเห็ด
ไอ้ นี่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งเด้อมันจะหักเด้อนั่น อ้ายเห็ดเห็ดเห็ด เห็ดอะไรล่ะนี่เห็ดอะไรนี่
Why?
ไหนเก็บขึ้นมาสิลูกสักดอก
Why? Woo.
พุ่นน่ะเสียงใบพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ผู้ตื่นเต้นก็แม่มันลูกไส้พ่อแม่พี่น้องไหนเก็บมาสิหนูเก็บเป็นหรือเปล่า ไม่ให้มันหักเด้อ
Shall we get now?
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่ดูก่อน มันสิกินได้อยู่บ่ละหำเฮ็ดอีหยังล่ะพ่อแม่พี่น้อง ฮะผู้ใดให้คำตอบสาวหน้าได้บ่นี่ ใส่มันกันน่ะ หึ นี่ไหมพี่น้องมันเป็นดอกสิเด้นี่ นี่ไหมพี่น้อง มันกินได้อยู่บ่คะหรือจังใดนี่ เบิ่งเอาเด้อค่ะสาวสาวหน้าบ่รู้เด้อค่ะ
Ma. I already stopped it.
เอาเก็บเลยลูกเก็บเลยค่ะ
นะคะ
เก็บเก็บเลย นี่พ่อพี่น้องอันเพราะว่าอันที่สาวหน้าเรียนรู้มา <laughs> เรียนตั้งแต่ปขี้ไก่เนาะครู่ก็ว่าคันเฮ็ดที่อันเฮ็ดที่มันเป็นเบื่อมันสิมีเป็นคือวงแหวนข้างใต้นี่แม่นบ่
มามา
ฮะ
ไปแล้ว
ว่าอิหยังบัดนี้ นี่พ่อพี่น้องเพิ่นว่ามันจะมีวงแหวนแต่ว่ามันบ่มีวงแหวนเด้พ่อพี่น้องอยู่หม่องนี่หาเบิ่งเอา นี่แหม สาวนาก็บ่รู้ว่ามันคือเห็ดอีหยังค่ะอุ้ยตื่นเต้นหลายค่ะตื่นเต้นหลายพ่อพี่น้อง นั่นน่ะ นี่แหละค่ะก็สิ เก็บเลยเนาะค่ะเนาะเก็บเอาเมื่อพิสูจน์เนาะค่ะพ่อพี่น้อง <laughs> เก็บเมื่อพิสูจน์ <laughs> ผู้ลางคนนะสาวนาก่อนอัน ก่อนเจ้าสิกินแกงเห็ดเขียนพินัยกรรมไว้ในหัวในเด้อว่าซั่นบื้อ อันนี้สินเจ้านั่นเดี๋ยวข้อยสิใส่ให้ดอกผู้ใดก็ได้เพิ่นว่าเนาะ
โจ
<laughs> อันนี้ก็เน่าเด้พ่อพี่น้องสาวนาว่าเฮาต้องกินได้เด้เนาะนี่แหม ขนาดหนอนแมงมันยังกล้ากินนี่พ่อพี่น้องนี่แหม แหม หรือว่าคิดไปเองบ่สาวนาว่า โอ้เฮ็ดหยังล่ะพ่อพี่น้องเฮ็ดหยังล่ะสาวนาบ่รู้เด้อนี่สาวนาบ่รู้เด้อเพิ่งเคยเห็นนี่ค่ะมาอยู่นี่ก็ได้เพราะว่า
ได้แล้ว
โอ้มันเน่าแล้วลูกมันตายแล้วแล้วมันเน่าแล้ว เน่าแล้ว นี่แหละครับพ่อพี่น้อง เอาเก็บเก็บเมื่อวิจัยเนาะค่ะพ่อพี่น้อง เก็บเมื่อวิจัยเนาะเดี๋ยวสาวนาเก็บเมื่อละสิเอาเมื่อลอง ต้มต้มใส่ข้าวสารเบิ่งเนาะต้มใส่ข้าวสารเบิ่งพ่อพี่น้อง เอาเก็บใส่ลูกเก็บใส่ถุงเก็บใส่ เอาเก็บใส่ เก็บเมื่อละเอาเมื่อลองมันต้มใส่ข้าวสารเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเป็นการทดลองเนาะเฮาก็เป็นนักวิทยาศาสตร์บู๊เว้าไปทั่วสนาก็ได้นี่แหละค่ะ เก็บเมื่อแบบขาแข้งตีนมันอีหยัง <laughs> มุมลงมุมลงมันเป็นมูลอุ่ยปุ๋ยแล้วบอกค่ะสาวนากับลูกเก็บลงค่ะ
Why?
อืมเก็บลงเก็บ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 เอาเก็บเร็วๆ
คุณแม่เป็นอะไร
โอ้ยก็เป็นคุณแม่นี่แหละอุ้ยเอา
No เป็นอะไร here?
โอ้เห็ดลูกเห็ดเก็บเห็ดลูกเก็บเห็ด เก็บเห็ดเก็บเห็ด
คุณแม่
ครับ
What happened if we find the biggest one?
โอ้ยเก็บเก็บเก็บ เก็บเดี๋ยวสาวนาจะเอาเมื่อพิสูจน์พ่อพี่น้องสิเอาเมื่อลองต้มเด้อ
Ta-da!
เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปพิสูจน์เห็ดให้เบิ่งพร้อมพ่อพี่น้อง พิสูจน์เห็ด ว่ามันกินได้หรือบ่ได้เนาะค่ะเพราะว่าสาวนาก็บ่เคยเห็นเอ้าเอาสำหรับคลิปนี้นะก็คือจะทิ้งท้ายไว้ซ้ำนี่เนาะพ่อพี่น้องเนาะ ทิ้งท้ายไว้ซ้ำนี่ล่ะเดี๋ยวสาวนาก็สิไปหาเดินป่าต่อไปค่ะเป็นเห็ดลูกเป็นเห็ดเดินป่าต่อไปสาวนาก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปของสาวนาจนจบมาพ้อป่าเห็ดนั่นเกิดมาแต่พัดมาอยู่ออสเตรเลียก็เพิ่งเคยพ้อนี่แหละค่ะป่าเห็ดพ่อพี่น้อง
เอาเป็นไง
ป่าเห็ด ค่ะอันเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะอยู่ดีมีแห้งกันสุขุสุขคนค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ